สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบปะกับทางช่องน้องเอพารวยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเอก็เอาเลขอาเซียนสมุทรปราการนะคะมาฝาก แล้วก็ขอบคุณอาเซียนสมุทรปราการที่แบ่งปันน้ำใจมาให้นะคะ อางวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าสามตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะก็มีดังนี้นะคะสองหนึ่งเจ็ด สองหกเจ็ด สองหกศูนย์ สองหกสามเน้นนะคะ เน้นนะคะสองหกเจ็ดล่างนะคะสองหก สองเก้า สี่เจ็ด สี่สองเน้นนะคะ สองหก สองเก้าอันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ พิจารณาดูนะคะ ใช้สติ ซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะ แอดก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นในการเสี่ยงโชคนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ แล้วก็เลขอ่าคุณอ่าน้องปราณีนะคะท่านผู้ชม อ่าน้องเขาก็ให้แม่นนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวนะคะ อันนี้นะคะ เลขก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะคะกับ อ่าเซียนสมุทรปราการนะคะ อ่าส่วนน้องปราณีนะคะก็ให้หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามห้า ห้าเจ็ดหนึ่งอันนี้เพื่อนๆก็ อ่าจับซื้อสองตัวด้วยนะคะ แอดก็เอามาให้อ่าเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ แล้วก็ มาที่เลขอ่าปูเจกนะคะ ปูเจกก็ให้มาเข้ามาแล้วหลายงวดนะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆก็ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติ ซื้อตามกำลังที่มีเลือกเอาที่เลขตัวเองชอบนะคะ อาเลขปูแจ็คนะคะ ให้งวดนี้นะคะก็ศูนย์แปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่าสองตัวก็สามเจ็ดนะคะ แล้วก็มาที่เลขไหโบราณนะคะท่านผู้ชม อ่าไหโบราณแม่รัศมีจันทานะคะ อ่าเจ้าของบ้านนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าสามตัวตรงๆนะคะ งวดนี้ก็ เจ้าของบ้านให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือแปดหนึ่งสามก็จับซื้อสองตัวด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี